ตาด้านในทีหลังก็ได้
ใช่เห็นไหมคือรำคาญไหมคือต้องไปทำไหม เส้นๆอ่ะ
ตอนเนี้ยวาดให้มันเท่ากันก่อน
ตามันไม่เท่ากันคืออย่างนี้ มันแอบหันอยู่นิด
จะต้องเล็กกว่าขวานิดนึง
ใช่แล้ว ผมก็ว่าจะทำให้มันเล็กกว่า
ลองแค่
อีเมจิกยังไงล่ะ
เอ้ยเยอะเกินเยอะเกิน
เยอะเยอะเกินอ่ะ
ประมาณนี้
แล้วถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ มันจะเป็นอย่างนี้
เล่นยังไงวะเนี่ย
เล่นสักตาก่อนนอน
แล้วเพิ่งมาให้แก้งานตอน
จะเลิกวาดแล้วเหมือนกัน
มันแอดไงนะวิน
เพื่อนผมมาเล่นให้ถึงไดมอนด์นะ
จะรอก็ลืมร่วมคนบ้านเสร็จแล้วก็อันแรกคือ
ของไดหนึ่ง
ยังไม่ค่อยเขียนงานวาด
แต่ผมแคป
เอาเลยครับเล่นสามคนเลยเดี๋ยวผมดูแล
เชิญเชิญใหม่ได้ไหม
ยังไงคนเราถนัดไม่เหมือนกันของแท้
เลขข้างใส่ไง
เอาปากกาอย่าดื้ออย่าดิ้น
อ๋อเนี่ย9
กระบวนการคือก็อย่างที่
ไม่ถนัดแต่มาบดใช้นี่
เราจะกด5เลย
คุณน่าจะกดแรงได้กดแรงได้สามคนพอดี
กดแล้วเนี่ย
อุ้ย diamond 1 diamond 4โหดเกิน
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นไงก่อนเดี๋ยวก่อนเลยเหรอ
ผมกำลังจะหลุดไปนิดชิ้น
เอ้ยเดี๋ยวเล่นไม่เป็น
อันนี้ผมเหนื่อยผมอาจจะพูดอะไรแปลกๆหน่อย
ไม่เพื่อนผมเล่นผมให้เพื่อนเล่นยาวเลย
เมื่อกี้อินนิดนึงผมจะ
คนอยู่ๆเพื่อนเข้ามา
ออกแล้วไอ้
แต่มันไม่น่าเล่นแล้วนะ
Contract complete ตรงวันนี้
เออถ้าผมด่าใครผมขอโทษล่วงหน้านะผม
โอ้ย
ไม่เป็นไรวันนี้ผมก็อารมณ์ไม่ค่อยดีเหมือนกันเพราะว่า
ผมขอ
จะต่อระบบน้ำเสร็จไม่ได้อยู่
เอาเมด
เม
จานาคอสไม่ได้จับมานาน
เฮ้ยแต่คนเอ้าคนชอบเล่นตัดเนี่ย
ตัดได้
ผมได้ซับได้ผมได้ซับได้
ต่อระบบน้ำเสร็จวันนี้โคตรเหนื่อยแดดแม่งเผา
ต้องแบนด้วยเหรอ
ฉันแทบระเหย
แค่แบนตัวอะไรวะเนี่ย the fuck
ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้
โอเค
เอาเลยได้8วิถ้าเกิดมันอยู่ในเขต
อุ้ยแล้วเมด
ก็คือถ้าป้อมเพิ่งแตกอ่ะแม่งทุบป้อมกลับขึ้นมาได้เลย
เต็มเลยอะนะเต็มเลยอะนะ
ขอมาก่อนได้ไหมผมยังไม่อยากเปิดปาก
ให้ทำงานอยู่ตะกี้จะได้รับเงิน700 บาท
เฮ้ยคุณเปิดคอมมิชชั่นด้วยงานคุณดีมากๆแน่
ไม่ฮะแค่ในกลุ่มที่ผมอยู่ดีแค่ผมสนใจรับงานมันเฉย
จะให้เปิดปาก
แล้วเจอเวนเฮลซิง
ๆคุณเปิดรับงานคุณก็คือเหนือ
จากคนคนนี้
โอ้เพื่อนเกมนี้เล่นไงอะเพื่อนเอาไปได้เกม ไม่มีใครคุยในเกม
ผมไม่มีเงินตอนนี้
ผมเล่นไม่เป็น
คอมมิชชั่นอะไรมันแชร์จอได้ไหม
4 วินาที
ตัวที่คุณเล่นเล่นยากอยู่นะ
เพื่อนผมจะไม่ใช่ MV
เวลามันเล่นอ่ะยิงไกลหมดเลยอ่ะ
เล่นลิเลีย
ตอนแรกเล่นคิตตี้ไม่รู้มันโกงเหมือนเดิมบอกมันเล่นไง
เหมือนเดิม
คิกตี้ยังโกงเสมอใช่หรือเปล่าไม่รู้
มาโลในงง
เราจะแยกห้องกันไหมเนี่ย
ตอนแรก
ชินเลย
นี่คือสิ่งที่มันเพิ่งบอกผมมาเมื่อตะกี้เลยขออีกที
พูดตรงๆว่าตลอด1 ปีมานี้ผมไม่เคยกดสมัครเมมใครนอกจากบุเลย
ก็ดีเผื่ออยากเล่น
แชร์
มีอะไรแด้ไข่อะไร
ไข่กูมิ่ง
เก็บน่าจะกิจกรรมมั้ง
กิจกรรม
โอเค